ก็ประเด็นวันนี้นะครับ ก็มีอยู่ 2-3 ประเด็นประเด็นแรกก็คือก็อยากจะคุยกับ น้องๆเยาวชนนะครับที่เข้ามาเนี่ยนะครับ เพราะว่าก็เห็นส่วนหนึ่งนะครับก็คือ พ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ยนะครับ ที่เป็นสลิ่มนะครับนะก็อาจจะเป็นภาระการต่อสู้นะครับส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องๆใจเย็นๆนะครับนะเพราะอะไรว่าสลิ่มที่เป็นญาติเราเนี่ยนะครับนะ ถ้าเราสู้ดันไปเนี่ยนะครับเราอาจ ชนะนะครับใน การพูดนะแต่ไม่ชนะในการที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดเขานะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมี footwork หน่อยนะครับ ก็ต้องวิเคราะห์นะครับว่า สลิ่มที่อยู่ใกล้ตัวเราเป็นญาติเป็นเพื่อนพี่น้องเราเนี่ยนะครับเขาเป็นสลิ่มอยู่ระดับไหน ถ้าอยู่ระดับต่อต้านเนี่ยนะครับสลิ่มที่ต่อต้านเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆนะค่อยๆนะครับ ดูเข้าไปก็ค่อยๆแยบไปนะครับ แล้ว ส่วนสลิ่มที่อยู่ระดับเฉยๆเนี่ยนะครับ ก็โอเคเราก็อาจจะ พูดให้ข้อมูลได้มากหน่อยนะครับนะ ถ้าเกิดเฉยๆแล้วถึงอีกระดับหนึ่งที่ยอมรับในการพูดของเรา อันนี้ก็เริ่มง่ายขึ้นนะครับ ที่เราจะถ่ายทอดข้อมูลนะครับที่สำคัญก็คือ น้องๆเยาวชนเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลหาข้อเท็จจริง หาเหตุหาผลที่จะอธิบายให้เขาเมื่อเขาเริ่มฟังเราแล้วนะครับนะฮะ แล้วทั้งถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับนะเขาเมื่อเขายอมรับแล้วเนี่ยเขา จะรู้เลยครับว่าเขาเนี่ยโดนหลอก นะถึงตอนนั้นนะเมื่อเขารู้ตัวว่าเขาโดนหลอกถูก กษัตริย์หลอกถูกเจ้าหลอกมาตลอดเนี่ยนะฮะเขาก็เริ่มความโกรธเริ่มความเกลียดเมื่อเขารู้ความจริงนะครับเพราะฉะนั้นระดับของการรับรู้ของสลิ่มที่เป็นญาติพี่น้องเรานี้ต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะครับนะเพราะเราอาจจะชนะบนคำพูดแต่ไม่ชนะในเรื่องของความรู้สึกนะครับใจเย็นสุดท้ายนะถ้าเขาเกลียดเขาโกรธเขาแค้นกษัตริย์หรือแค้นเจ้าเนี่ยอันเนี้ยเขาก็จะเริ่มเขาก็จะตาสว่าง นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นลำดับไปนะครับอย่าใจร้อนนะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่บางคนมีคุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นสลิ่มมีญาติพี่ปานาอาก็ใจเย็นนิดนึงนะครับนะแต่สิ่งสำคัญก็คือให้น้องๆเยาวชนเนี่ยอย่าหยุดหาค้นหาความจริงนะครับหาเหตุผลที่จะ ไปถ่ายทอดนะครับเพราะว่าแนวทางของการต่อสู้ของเราเนี่ยนะครับคือสร้างความเข้าใจนะครับนะไปยัง พี่น้องคนไทยที่เป็นสลิ่ม ให้หูตาสว่างนะครับให้หูตาสว่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับประเทศไทยนะในอดีตที่ผ่านมานะครับนะ โดยเฉพาะใน ช่องของคุณขุนทองเนี่ยก็มีผู้เข้าสายเนี่ยมาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกษัตริย์เนี่ยเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางนะครับของเราเนี่ยคือเปิดเผยความจริงนะครับเพื่อลดทอนศรัทธาของกษัตริย์ เพราะฉะนั้นถ้ากษัตริย์ไม่มีคนศรัทธาไม่มีคนยอมรับเนี่ยก็จะอยู่ไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นความจริงก็คือความจริงนะครับนะเพราะฉะนั้น ร่องในการดำเนินการของเราคือขยายความรู้ความเข้าใจไปญาติพี่น้องของเราเพื่อนพี่น้องคนไทยของเราให้เข้าใจตรงกันนะครับ ว่ากษัตริย์เราเนี่ยมีที่มาอย่างไรนะครับนะชอบธรรมไม่ชอบธรรมอย่างไร นั้นสำหรับคนที่ อยู่ในยุคนี้ก็น่าจะเห็นนะครับว่า นะกษัตริย์เนี่ยนะครับนะ ไล่ล่าเข็นฆ่าผู้คิดต่าง ไล่ล่าจับกุมผู้คิดต่างนะครับเพราะฉะนั้น ปัญหาหลักก็คือตัวกษัตริย์นะครับนะตัวกษัตริย์นี่คือปัญหาทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับลำบาก อย่างที่บอกว่าแม้กระทั่งตอนนี้วัคซีนนะครับก็บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว ที่แทนที่จะสั่งเข้ามาในสภาวะฉุกเฉินนะครับไม่ต้องไปขั้นตอนอะไรเยอะแยะเนี่ยนะในขณะที่ต่างประเทศเขาก็ใช้เขาฉีดกันจนทั่วถึงแล้วเนี่ยแต่ของเราก็ยังมาไม่ถึงนะครับมาไม่ครบถ้วน นี่คือเกิดจากความเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวของกษัตริย์นะครับนะ ไม่รวมถึง ผลประโยชน์ต่างๆนะครับที่กษัตริย์ทำมาค้าขายแล้วก็เอาผลประโยชน์เอาไปเข้าเป็นส่วนตัวกษัตริย์โดยทอดทิ้งประชาชนให้ลำบากนะครับ ประชาชนยากไร้ที่อยู่ที่กินไม่มีบางคนจนแต้มบางคน เผชิญชะตากรรมต้องบางทีต้องฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นคนไทยไม่ควรลำบากนะครับถ้ากษัตริย์นะมีคุณธรรมมีเมตตาธรรมแต่วันนี้นะกษัตริย์นะครับนะ อดีตที่ผ่านมาคือเข็นฆ่าประชาชนนะไม่ต้องปฏิเสธเลยนะครับนะเพราะว่าอะไร ทุกครั้งที่กวาดล้างประชาชนหรือนิสิตนักศึกษาไม่เคยจับคนผิดได้ทั้งที่รู้ว่า ใครบ้างที่เป็นคนผิดแต่ไม่มีการสอบสวนนะครับนะ แล้วก็นะครับ นะ เอาผลประโยชน์นะครับนะไม่ว่าเรื่องงบประมาณอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนะ ง่ายๆเลยเนี่ยงบ 3-4 หมื่นล้านเนี่ยนะครับตีถ้าวันละ100 ล้านเนี่ย นี่คือสิ่งที่กษัตริย์เนี่ยไม่เคยมองเลยประชาชนเราลำบาก นะครับไม่รวมถึงผลประโยชน์อื่นๆนะครับทั้งทางด้านมืดนะครับหรือด้านสว่างที่เราเห็นเนี่ยนะไม่ว่าจะบ่อนซ่องส่วยค้ายาค้าอะไรยาเสพติดที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับ นะเพราะฉะนั้นสลิ่มนะครับ นะพวกคุณเนี่ยนะคุณละหลอกตัวเองนะครับเพราะเจ้าเนี่ยเขาหลอกคนไม่ได้แล้วแต่คุณหลอกตัวเองต่อนะครับนะเพราะฉะนั้นคุณจะเชื่ออะไรเนี่ยโอเคเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับคุณจะเชื่อหลักกิโลเนี่ยนะคุณจะกราบไหว้ก็ไม่มีใครว่านะครับเพราะหลักกิโลทำร้ายประชาชนไม่ได้หลักกิโลมาเอารัดเอาเปรียบประชาชนไม่ได้นะครับถ้าคุณมีความสุขคุณสบายใจคุณจะกราบไหว้หลักกิโลจะกราบไหว้จอมปลวกคุณก็เรื่องของคุณแต่กษัตริย์เนี่ยนะเอาผลประโยชน์แล้วก็เบียดบังวันดีคืนดีก็ยึดอำนาจนะครับประชาธิปไตยจากประชาชนไป เพราะฉะนั้นประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยก็จะอยู่อย่างนี้นะครับนะก็คือก็จะมีแก๊งมีก๊วนที่ทำมาหากิน
อืม
ถูกครับโดยกษัตริย์เนี่ยนะเป็นโต้โผใหญ่เป็นหัวหน้าใหญ่นะครับก็คือฉกฉวยผลประโยชน์โดยให้ลูกน้องเนี่ยไปกอบโกยมาแล้วก็เอามาส่งมาส่วยก็อยู่ได้กันทั้งหมดแต่ประชาชนเนี่ยลำบาก เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกกับพวกข้าราชการทหารตำรวจเนี่ย นะครับนะว่าคุณจะต้องสำนึกในประชาชนนะครับหน้าที่ของคุณต้องบริการประชาชนเอาใจใส่ประชาชน เพราะหน้าที่ของคุณเนี่ยนะ เป็นหน้าที่ที่มาจากเงินภาษีอากรของประชาชน กษัตริย์ไม่ได้คนจ่ายเงินเดือนคุณ คุณอย่ามาหลงซีซัวนะครับนะถ้าคุณเรียนมาเนี่ยถามว่าโรงเรียนใครสร้างนะครับนะสาธารณูปโภคต่างๆที่คุณอยู่ทุกวันเนี่ยมาจากอะไรคุณได้ประโยชน์คุณได้ความสุขนะครับจากสาธารณูปโภคที่มาจากประชาชน กษัตริย์ไม่ได้มีอะไรนะครับก็คือเป็นภาพลวงตานะครับเอาเงินบริจาคเอาเงินภาษีมาบริจาคนะครับก็งบประมาณทั้งนั้นนะครับแต่ก็บอกว่าพระราชทานจริงไม่ใช่นะครับนะ ของเขาบริจาคมาเอามาให้ต่อก็บอกพระราชทานวัคซีนซื้อมาก็บอกพระราชทานก็คุณบ้าละคุณหลอกกันตัวเองนะครับนะกษัตริย์ไม่ได้หลอกคุณแล้วเพราะกษัตริย์หลอกไม่ได้เพราะคนที่ตาสว่างผู้รักประชาธิปไตยที่ตาสว่างเขาไม่ให้กษัตริย์หลอกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนะคุณไม่ต้องไปยกเลิกคุณไม่ต้องแก้ไขถ้าคุณไม่เอากษัตริย์นะไอ้112มันอยู่ไม่ได้หรอกครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวการสำคัญคือกษัตริย์นะครับที่สร้างปัญหาเอารัดเอาเปรียบประชาชนเพราะฉะนั้นก็อยากให้พวกเรานะครับได้มองให้เห็นว่ากษัตริย์เบียดบังอยู่ทั้งพี่น้องคนไทยตกกันลำบากบางคนไม่มีข้าวจะกินบางคนไม่มีเงินจะใช้บางคนลูกไม่มีที่เงินที่จะเรียนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีเงินรักษาบางคนต้องฆ่าตัวตายถามว่ากษัตริย์ เนี่ยเหรอ คนโชคดีที่คนไทยมีกษัตริย์บอกคุณมั่วแล้วนะครับนะเพราะนั้นก็อยากจะฝากนะครับว่า นะพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยนะครับนะขอให้ดำเนินทางตามร่องเนี่ยนะที่คุณขุนทองบอกแล้วเนี่ยข้อ3ก็คือยกเลิกกษัตริย์นะครับนะยกเลิกกษัตริย์นะครับไม่ใช่ไม่ต้องมีเรื่องอื่นแล้วนะครับส่วนร่องของคนอื่นเขาจะยังไงก็อาจจะเป็นที่เพดานความคิดเพดานการต่อสู้อันนั้นก็เรื่องของเขาไปนะครับแต่ละพวกเรานะครับที่เห็นตรงกันเนี่ยผมฟังมาตลอดเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะวัยรุ่นเยาวชนเนี่ยนะหัวเขาทะลุไปแล้วนะครับที่เห็นแล้วกษัตริย์เป็นยังไงเลวร้ายยังไงวันดีคืนดีเนี่ยก็ตั้งเมียนะครับมากินตำแหน่งมากินเงินเดือนมากินภาษีง่ายนะครับมีเมีย 30-40 คนนะไม่ต้องเลี้ยงนะครับให้ยศหน่อยก็มีเงินมาแล้วนะครับถามว่าคุณเนี่ยนะ เป็นอะไรสลิมครับคุณมองอย่างคนนะครับนะคุณอย่ามองอย่างทาสมองอย่างไพร่ คุณต้องใช้สายตาของมนุษย์ด้วยกันในขณะที่กษัตริย์เนี่ยจะด้อยค่าความเป็นมนุษย์ความเป็นคนของพวกคุณอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นคนเหมือนกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กษัตริย์ทำบาปกรรมกับประชาชนไทยไว้เยอะเพราะฉะนั้นก็อยากให้พวกเรานะครับได้คิดแล้วก็ได้ช่วยกันแก้ไขนะครับในส่วนของระบอบกษัตริย์นี้นะครับ